สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งรัฐบาล ก็จะสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพนะ ซึ่งบอกไว้ว่าสูงสุด 7,000 บาท ซึ่งตอนนี้เริ่มรับลงทะเบียนแล้วนะครับนะคนที่จะสามารถลงทะเบียนนะคือคนที่ต้องกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการของรัฐ และก็ไม่ได้รับสิทธิการช่วยเหลือก่อนหน้านี้ผ่านแอปเป๋าตังเนอะนะครับ ท่านก็ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่คนที่ได้รับสิทธิ์นะก็คือคนที่มีบัตรอยู่แล้ว คนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะได้สิทธิ์อัตโนมัติไป ไม่ต้องทำอะไรแค่ไปรอเช็คข้อมูลว่าเข้าวันไหนเงินเข้าวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ถ้าใครไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ตามเงื่อนไขว่าต้องมีเงินฝากไม่เกินเท่าไหร่ ต้องไม่ใช่ผู้สวัสดิการต้องไม่ใช่ผู้ที่อยู่ใน ผู้ประกันตนของรัฐอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะสามารถลงทะเบียนได้ วิธีการนะวิธีการก็คือมาที่เว็บไซต์เราชนะนะเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาพิมพ์คำว่าเราชนะก็ได้ก็จะเจอแล้วนะเจอแล้วก็กดเข้ามาเลยจะเจอกับหน้าต่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะก็คลิกที่ปุ่มสีแดงประชาชน ลงทะเบียนใหม่นะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะเตรียมบัตรประชาชนไว้ให้พร้อมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขเบื้องต้นนะครับนะอ่านคร่าวๆดูก็ได้นะว่ากระบวนการเป็นอย่างไร นะถัดจากนั้นก็มาติ๊กที่ข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลย นะยืนยันได้เลยนะครับ นะเข้ามาแล้วเจอหน้านี้แล้วนะโอเคใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกคำนำหน้าชื่อนะเลือกคำนำหน้าชื่อนะมีอะไรนายนางนางสาวหรือจะเป็นอื่นๆอื่นๆก็จะต้องเติมลงไปเนอะอาจจะเช่นมี ยศมี อะไรอย่างเงี้ยนะครับคำนำหน้าที่เป็นตำแหน่ง นะเลือกคำนำหน้าชื่อเสร็จป้อนชื่อภาษาไทยนะเช็คดูให้ดีนะครับ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ชื่อกลางถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะไม่ต้องใส่นะครับนะชื่อกลางนี่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ นะตรงไหนที่เป็นดอกจันนี่คือต้องใส่นะครับ นะชื่อกลางนี่น่าจะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นนะ อ้าวคราวนี้คือเลขประจำตัวประชาชนก็พิมพ์ไปเลยนะครับ13ตัว นะครับนะพอพิมพ์เลขประจำตัวประชาชนของเราเสร็จก็พลิกไปที่ด้านหลังบัตรประชาชน นะด้านหลังบัตรประชาชนจะมี รหัส หลังบัตรประชาชนอยู่ นะรหัสหลังบัตรประชาชนที่เป็นภาษาอังกฤษ2ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนะพิมพ์ไปเลยนะพิมพ์ให้ครบถ้วนให้ถูกต้องนะครับ นะถัดจากนั้นก็มาเลือกวันเดือนปีเกิดครับ นะหรือถ้าใครที่อายุเยอะก็จะไม่มีวันที่นะไม่มีวันเกิดมีแต่เดือนกับปีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ติ๊กตรงนี้ก่อน นะติ๊กตรงนี้เลือกปีเลือกเดือนนะหรือรู้เฉพาะปีก็เลือกแต่ปีนะปีอย่างเดียวนะแต่ถ้า มีวันเดือนปีเกิดครบก็ต้องเลือกนะเลือกอันแรกแล้วก็เลือกปีนะว่าเกิดปีไหนเกิดเดือนอะไรนะครับเกิดวันที่เท่าไหร่นะพิมพ์ลงไปนะครับนะอันนี้เลือกลงไปนะต้องเลือกเดือนก่อนนะครับแล้วก็จะมีวันให้เลือกนะเลือกเสร็จ เบอร์โทรศัพท์ของเรา นะเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ นะ กรอกให้ถูกต้องให้ชัดเจน นะครับนะกรอกเสร็จปุ๊บ ก็กดลงทะเบียนได้เลย นะครับนะลงทะเบียนพอกดตรงนี้เสร็จก็เรียบร้อยแล้วครับนะเรียบร้อยแล้ว นะก็จะผ่านกระบวนการลงทะเบียนแล้วก็รอตรวจสอบข้อมูลนะว่าหลังลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับ นะผลเป็นอย่างไรซึ่ง กำหนดการอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้นะครับเราสามารถเปิดเข้าไปดูได้นะเปิดเข้าไปดูได้นะครับนะรายละเอียดนะคุณสมบัตินะเมนูตรงนี้นะครับนะอันนี้เคยบอกไปแล้วในคลิปที่ผ่านมาเนอะเราไปดูที่รายละเอียดคุณสมบัติได้ว่า กำหนดการเป็นอย่างไรนะอันนี้คือคนที่ลงทะเบียนต้องมีคุณสมบัติแบบนี้ นะคุณสมบัติแบบนี้ นะมีบัตรแล้วไม่ต้องลงทะเบียนนะหรือมีแอปก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะนี่คือกำหนดการคร่าวๆนะคร่าวๆคนที่ลงทะเบียนไปเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่8กุมภาพันธ์นะผ่านเว็บเราชนะ .com ก็คือเว็บไซต์นี้แหละ นะครับส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐหรือแอปเป่าตัง นะครับคนที่มีแอปเป่าตังก่อนตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ วันที่5กุมภาพันธ์ นะ กลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการก็จะได้รับอัตโนมัตินะครับตามยอดที่ระบุไว้ตรงนี้เลย นะ ยอดที่ระบุไว้เลยนะคนที่ได้มีบัตรสวัสดิการก็จะได้รับทุกวันศุกร์นะเริ่มวันศุกร์ที่12กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะอันนี้ก็คอยเช็ค ตามวันเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการลงทะเบียนแล้วก็ได้รับสิทธิ์โครงการของภาครัฐนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ